เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเห็นอะไรอยู่ตรงเสาน่ะเขาแลบลิ้นอยู่เอา
อาหารดิบๆคุยง่าย
คือเขาพูดเลยเหรอ
กินของดิบ ใช่เขาบอกว่าอย่ากินของดิบอย่ากินเครื่องในไก่ ดิบๆอะไรอย่างนี้ เราก็เชื่ออยู่เนาะคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่แปลกๆอยู่เพราะว่าคน อายุขนาดนั้นแล้วแล้วก็ร่างกายก็เป็นอย่างนั้นก็ไม่น่าจะ อยู่ได้นานถึงขนาดนี้
ก็เล่าเรื่องแปลกๆหลายอย่างอยู่ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเห็นอะไรอยู่ตรงเสาน่ะเขาแลบลิ้นอยู่เอา
อาหารดิบๆคุยง่าย
คือเขาพูดเลยเหรอ
กินของดิบ ใช่เขาบอกว่าอย่ากินของดิบอย่ากินเครื่องในไก่ ดิบๆอะไรอย่างนี้ เราก็เชื่ออยู่เนาะคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่แปลกๆอยู่เพราะว่าคน อายุขนาดนั้นแล้วแล้วก็ร่างกายก็เป็นอย่างนั้นก็ไม่น่าจะ อยู่ได้นานถึงขนาดนี้
ตกกลางคืนมาพี่สะใภ้บอกว่าเท้าแม่ไปทำอะไรมาทำไมมันเปิด ที่เล็บเท้าอ่ะมันเงืองขึ้นมาเลยเป็นแผลอย่างเงี้ยแล้วหนองมีเลยนะทั้งที่คนเดินไม่ได้อ่ะแล้วทำไมมีหนองที่เท้า แล้วมีเลือดด้วย เขาบอกเขาไปเที่ยวมาไปเที่ยวไหนมาไม่รู้ หนีเข้ามาเหนื่อยแทบตายเขาว่าอย่างนี้
เราก็ถามว่าไปที่ไหนมามั่งเขาก็บอกว่ามาจากสระบุรีมาถึงหินกองนู่นไปถึงอยันละประเทศก็แปลกไงว่าทำไม เขาเป็นเขาไม่เคยพูดถึงแต่มาพักหลังๆคือเขาพูดถึงตลอด ป้าคิดอยู่ตลอดนะว่าป้าอยู่กับคนหรืออยู่กับผีบางครั้งเขาก็เพ้อเพ้อเพ้อหาแต่คนตายทุกคนที่เขารู้จักคือคนเขาตายไปแล้ว
เราก็ไปหาหมอแบบมาดูอะว่า แม่เราเป็นอะไรพอดีหมอเขาเรียกปู่อะเขาก็เลยมาดูให้เป็นร่างทรงเขาก็บอกว่าเหมือนยายมีของนะอะไรแบบเนี้ยยายมีของของเขาแรงมากเราก็ไม่ได้ถามว่าของเขาอะคืออะไรแล้วพอพี่สะใภ้ไปทำด้ายใส่คอให้เขามีด้ายใส่คอเขาบอกว่าเอาเขามาขังไว้ทำไมเขาพูดกับพี่สะใภ้ว่าเอาเขามาขังทำไม
เขาก็บูชาแต่ไอ้ของที่ค้าขายอะไรอย่างเงี้ยวันที่สองเขาก็จะเลี้ยงแล้วเลี้ยงผีปู่ย่าปกติแต่เมื่อคืนนี้ยายเขาก็พูดนะเรื่องผีปู่ย่านะแกบอกว่าเมื่อคืนแกบอกว่าแกจะไปแล้วนะผีปู่ย่า
แม่เขามี ผีปู่ย่าคุ้มครองก็คือจะไปไหนมาไหนเขาก็จะเรียกผีปู่ย่าตายาย มาคุ้มครองตลอดก็มีวิธีไหว้ทุก6 ค่ำเดือน6มีข้าวต้มหัวหมูมีไก่มีเบียร์มีขนมจีนมีลาบหมูเอาวางไว้ให้เขาแล้วก็ลูกๆหลานๆที่เราเป็นผู้หญิงนะเฉพาะผู้หญิงติดธูปเสียบเสียบเสียบเรียกเขามากิน หนูไหว้ทุกปี ตั้งแต่แม่ป่วยเขาก็นั่งเป็นประธานให้เราอภิสาวก็เป็นคนไปจุดธูปเราไหว้กันทุกปี ก็เหมือนไหว้บรรพบุรุษอะไรประมาณเนี้ย
สรุปความเชื่อของครอบครัวยายทองคำมี3สาเหตุ เรื่องปอบ วิญญาณของสามีที่ยังไม่ไปไหน การบูชาผีปู่ย่า